สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรถยนต์ที่ลากยาวตั้งแต่ยุค แปดสิบ ถึงยุค เก้าสิบ นะ คือไม่ได้ทำเกี่ยวกับเล่าเรื่องรถมานานและส่วนใหญ่ตอนนี้จะเน้นเรื่องเกมซะส่วนใหญ่นะ ก็เลยอยากจะเล่ารุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากในเรื่องของรูปทรงและรูปพิเศษของมันนะจะมีเยอะมากนะครับ ก็คือ Mitsubishi Lancer Champ ตั้งแต่แชมป์หนึ่งถึงแชมป์สามเลยนะครับ ก็สำหรับแชมป์หนึ่งจะเป็นตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด เลย เป็นรุ่นแรกๆที่มาไทยนะ โดยสิทธิผลมอเตอร์ จะมีหลายตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ได้แก่ หนึ่งจุดสาม ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็พิเศษสุดของมันก็คือ หนึ่งจุดหก ลิตร เทอร์โบ อันเนี้ยหายากมากสำหรับเทอร์โบนะ พวงมาลัยจะแบบแปลกกว่าเพื่อน แปลกกว่า หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดห้า นะ คือมันตัวแรงในยุคนั้น ถือว่าเป็นของแปลกมากนะครับ ความพิเศษคือการมากับระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ เป็นของแปลกและดูไฮเทคมากยุคนั้นนะ แต่ก็แบบปัจจุบันก็หาได้ยากและ แม้แต่ตัวปกติอย่าง หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดห้า ยังหายากเลยนะจนกระทั่งในปี สองห้าสามหนึ่ง มีการยุติการจำหน่ายเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ลิตรเท่านั้น ซึ่งก็จำหน่ายในชื่อแชมป์ทู โดยการตลาดนะครับจะคาดสติกเกอร์ด้านข้างว่า The Generation Power ติดตั้งเครื่องยนต์ สี่ จี สิบสาม ความจุ หนึ่งจุดสาม ลิตร พละกำลัง เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ณ ตอนนั้นมีการแนะนำเวอร์ชั่นแฮชแบ็กสามประตูนะครับ อีกทั้งยังมีเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร กลับมาในตัวซีดานอีกครั้ง ขายในชื่อ Lancer หนึ่งจุดห้า และหน้าปัดดิจิตอลให้ด้วยนะครับ ในปี สองห้าสามสาม นั้นก็มีการเพิ่มเกียร์อัตโนมัติ สาม สปีด และพวงมาลัย power มาให้ โดยสมัยนั้นจะมีรุ่นพิเศษอย่าง สาม ตัวนะ คือแชมป์ Black Knight ซึ่งจะเป็นสีดำทั้งคัน มีรอยคาดตรงประตูเป็นสีแดงนะ ตรงกันชนหน้าและหลังจะเป็นสีเทา สปอยเลอร์เป็นสีดำนะ ซึ่งก็หาค่อนข้างได้ยากมากแล้วนะครับ คันนี้สติกเกอร์ครบด้วย คือหายากโคตรๆเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับผม เป็น Black Knight แล้วก็จะมีแชมป์ Lady เป็นรถนางสาวไทยยุคนั้นนะ จะต้องบอกว่าแชมป์ Lady เนี่ยคือรูปหายากมาก แต่ที่เห็นในรูปเนี่ยคือในคลิปเนี่ยเป็นรูปที่ผมตัดต่อเอง ล้อของมันเป็นยาชิโยดะขนาด สิบสาม นิ้ว สีชมพูทั้งคันนะครับผม เป็นแชมป์สี่ประตูนะ แชมป์ทู แล้วก็จะมีแชมป์ชูตติ้งสตาร์นะ หน้าคล้ายๆ หนึ่งจุดห้า เป็นกระจังหน้าสีดำ ตัวรถเป็นสีทูโทน อีกอย่างสมัยนั้นแชมป์ทูได้ส่งออกโดยสิทธิผลมอเตอร์ส่งออก Mitsubishi Champ ทูเนี่ยไปยังแคนาดาจำนวน หนึ่งหมื่น คันนะครับในปีนั้นนะ คือต้องบอกว่าเป็นรถที่ผลิตโดยคนไทยนะ คือแม่พิมพ์ทุกอย่างพิมพ์เขียวเป็นของคนไทยหมด เจ้าของเป็นของสิทธิผลมอเตอร์ จำนวน หนึ่งหมื่น คันนะ สมัยนั้นก็ ถือว่าไปได้ดีเลย แต่อาจจะมีกระแสตีกลับมาบ้างเล็กน้อย นะครับ โดยต่างประเทศเนี่ยคือจะ ใช้ชื่อไม่เหมือนกัน นะ จะใช้ชื่อว่า Primus Coach Eagle Vesta และก็ Dot Coach นะ ประมาณนี้เลย ซึ่งเป็นแฝด Mitsubishi Champ เหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนชื่อรุ่น เปลี่ยนหน้าตาเล็กน้อย จนกระทั่งราวๆปี สองห้าสามห้า อันเป็นช่วงท้ายตลาดของรถรุ่นนี้ Mitsubishi Lancer Champ ก็ได้ปรับโฉมอีกครั้งขายในชื่อ Champ ทรี ช่วงแรกก็จะมีให้เลือกครบทั้งเครื่องยนต์ขนาดเบนซิน หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดห้า ลิตร และแฮชแบ็ก หนึ่งจุดห้า โดยต่อมาในปี สองห้าสามหก ก็หดหายเหลือแค่รุ่นซีดาน หนึ่งจุดสาม ลิตร และมีการแนะนำรุ่น Catalyst Champ ที่ติดกรองไอเสียมาให้ด้วย ก็คือรุ่นนี้หน้านี้แหละครับผม น่าจะมีโลโก้ Catalyst Champ ด้านท้ายนะครับ เป็นระบบ คือจะมีระบบแปรสภาพหรือกรองไอเสียนั่นแหละ อีกทั้งมีตัวสามประตู สามประตูในภาพคือเดิมมาก ล้อเป็นเอ็นไกแท้จากโรงงานนะ คือสามประตูจะหายากกว่าสี่ประตูมากๆ ถ้าสภาพดีๆด้วยยากขึ้นไปอีก นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวสามประตู ถือว่าค่อนข้างหายากกว่าซีดานพอสมควรเลยนะครับ สำหรับสามประตูนะครับจะได้พวงมาลัยแบบแปลกๆ จะพวงมาลัยเนี่ยจะรูปทรงคล้ายเจ้าแชมป์เทอร์โบนะ คือคล้ายกันมาก ถือว่า ของแปลกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะพวงมาลัย แต่ซีดานได้แบบสองก้าน ในขณะที่ E-Car กำเนิดในประเทศไทยนะ ก็ยังเอาเจ้าแชมป์มาขายด้วยนะครับ ก็คือแชมป์ ไอ วี นะครับผม เป็นตัวล่างสุดและถูกกว่า E-Car ตั้งเยอะ นิยมทำเป็นแท็กซี่นะ กันชนดำล้อกระทะ นะประมาณนี้เลย ในการลักขายครั้งนี้ทำให้ลืม Lancer เจ ที่ ห้า ไป ก็คือในภาพนี้ นะครับ ถือว่าแชมป์ทรีเป็นการ จบซีซั่นของ Lancer Champ เป็นตัวสุดท้ายมากกว่านะครับนะ และปีต่อๆมาก็จะกลายเป็น E-Car นะครับ ส่วนกระจังหน้าแบบนี้ครับ จะเป็นการปรับโฉมครั้งสุดท้ายสุดๆของ Lancer Champ เป็นตัวสุดท้ายสุดๆ ส่วนเจนก็จะเป็นเจนแชมป์ทรีเหมือนเดิม สังเกตจากสติกเกอร์ด้านท้าย นี่ครับ ตรงนี้เป็น E-Car ตรงนี้เป็น Lancer Champ แสดงว่า Lancer Champ นะครับ จะขายซ้อนทับกับ E-Car ถือว่าเป็นการลากยาว Lancer Champ มาหลายปี ชั่วโคตร เพื่อคนไทยจริงๆครับสำหรับ กลุ่ม City Motors ในยุคนั้นนะ และปีต่อๆมาก็จะเป็น E-Car ของแท้ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติ Mitsubishi Lancer Champ นะ ก็ปิดท้ายด้วยตัวที่สามหรือ Champ ทรีนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ ข้อมูลบางข้อมูล อาจจะตกหล่นหรือ ขาดโฉมไหนก็ได้นะครับโฉมบางโฉมนะ ก็ขออภัยด้วย นะครับ ก็ ก็เล่าได้แค่เล่าประมาณเท่านี้พอนะ เอาเป็นโฉมๆที่เข้าใจง่ายๆกันนะครับ โอเคก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม